โอ้ โอ้ no ฮิวก่อน ด่านกลางคืน Bravo เซ going dark เฮ้ย dark โอ้ย เฮ้ย กูจะไม่ลืมไม่ได้แต่งปืนเลยมันกดเกิดปุ๊บเกิดปั๊บเลย โอ้โห แล้วแบบนี้ คือพอตอนที่เราเป็นเปิดอินฟราเรดเราไม่สามารถใช้ sight หลักได้ ใช้ได้แค่ sight รอง ลำบากมากเลยมึงให้กูแต่งปืนก่อน ผมจำได้ผมน่าจะ unlock แล้วนะ นี่ไง นี่ไง Ferro แล้วก็ใส่ top sight เนี่ย red dot red dot สวย bolt เป็นอัตโนมัติแล้ว คือตอนนี้คือปืนนี้ผมเล่นไปเยอะแล้ว สบายๆไป เราอยู่ตรงนี้เลยขอบ อ้าวเพื่อนกูไปไวจัง นี่เนี่ยแหละ นี่คือ sight อินฟราเรดนะ โอ้ยยะ โดนยิงเข้าเกาะไม่โดนยิงเข้านี่เท่าไหร่เลือดเลยไม่ไหล โอ้อินฟราเรด อือหือ วิยะ มันคนละ feel กันเลย พอเป็นอินฟราเรดแล้วมันยัง feel เปลี่ยน feel เกมเปลี่ยนไปเลย มันเท่จังทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้ <laughs> ผมได้ M200 มันก็ แทบจะ one shot เลย สวยงาม โอ้ย ขึ้นมาทำไม เฮ้ย เฮ้ย enemy มันวางระเบิดแล้ว โอ้ no เฮ้ย ไม่ยิงอ่ะ โอ้ no ไม่ใช่ดู character กูจะดู loadout กู ถ้า Glock มันเบานะ เอาจริงๆเกมนี้ Glock เบาแบบเบาเบาจัดเลย ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ถึงมันจะมี auto เถอะ นะผมว่า ผมไม่ได้ลูกโม่เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ยูนิก้าเนี่ยผมว่ายูนิก้าผมยังพอมีอนาคตมากกว่า เข้าไม่ได้เหรอ วิธีการลงตึกแบบความเร็วสูง ตายตายลงตายบันได วิ่ง กระโดด มีเสียงยิงกันอยู่ข้างบน แก้ไปแก้ไป วิธีศัตรู โอเค แก้ได้แล้ว มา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  ยูนิก้านี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะ เป็นปืนที่ close combat ได้ดีมาก ยิงระยะ ในระยะกลางใกล้นี่ถือว่า ใช้ได้เลย ถึงมันจะสองนัดก็เถอะแต่แบบ มันก็แค่สองนัดไง นั่นใช่ไหม ใช่ โอเค เอ้าวาง มันไม่ได้วางที่มันไปวางที่ A แน่เลย ตึกจากอีกฟากหนึ่งจ้า นี่โหมดนี้มัน help I need some help here man lay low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  man lay low คนมันชอบยืนชุบเกมเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่มันชอบยืนชุบ
Bruh.
ซึ่งเราสามารถแบบว่ามักง่ายได้เกมเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องยืน เรานอนได้เลย Help I need some help thank you โอเคเราแก้ไขระเบิดได้ละ แก้ระเบิดแก้ไขระเบิด นึกว่าศพนะเพราะบางทีศพมันก็ยังอุ่นอยู่ ปีนขึ้นไป โอเคเราก็ได้มุมที่ดีละ หาตรงที่สว่างสว่างนี่ไง โอ้โหนั่นแหละพับพับเวมเวม
กันเลย
เฮ้ย เฮ้ย ช็อตที่แม่งควรจะโดนแต่ก็ไม่โดน เจ็บไปนะเฮ้ยมันวางระเบิดแล้ว ซีโดนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอช็อตที่ควรจะโดนไม่โดนเว้ย แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดต้องรอชาร์จแบตมัน เดี๋ยวเอาไอ้รถเอาลิสใช้ไป รอ thermal ให้เสร็จก่อน โอ้เยอะอยู่นะ ปืนที่มันดูไม่ค่อยกระสุนตกเพราะว่าผมใส่หน้ายาวมานะของเชเทคมันเลยยิงตรงๆได้เลย แทบจะไม่ต้องกะเลยกะก็แค่ระยะแบบไกลแบบไกลเป็นกิโลถึงจะค่อยกะ สัก 200-300 เมตรถึงจะค่อยกะยิงโอ้โห one shot เลยว่ะ I need some ammo. Did anyone got some ammo? I need some ammo. Do you have some ammo?
โอเคโอเคโอเค
Oh my god, thank you man.
Oh yeah.
Thank you, thank you, thank you so much.
Oh
Oh shit!
yeah.
You're gonna be fine, man.
My friends, my friends.
Where you from, man?
Thailand, Thailand.
อ๋อเป็นคนไทยนี่เองเหรอดูดีที่ผมนะครับ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอาเฮ้ย โอ้โห
ท่านผู้เจริญผมเป็น sniper ที่ดีให้ได้นะ ท่านผู้เจริญยังอยู่ไหมท่านผู้เจริญไม่เป็นสาย
โอเคครับผม
support ใช่ไหมครับ คุณเล่นเป็น support ใช่ไหม
ครับผม
ระวังระวังด้วยนะครับคุณโอ้ shit เฮ้ย
โอ้
มาดิ
มันคมมากเลย
มันอยู่ไหนบอกผมมา ผมจะยิงมันเอง
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ชิ เจอคนไทยเว้ยท่านผู้เจริญ โอ้ยเฮ้ย บางที scope มันก็หลอกตานะเหมือนมันจะยิงโดนแต่ก็ไม่โดน ว้า help ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย เอ้ยนอนลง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 แล้วชุบนอนลงแล้วชุบนอนเนียนกว่านอนลงแล้วชุบ เราขึ้นไปบนตึกนี้ คือตรงนี้เราคุมได้อยู่แล้วล่ะมันคุมง่ายจุดนี้You fucking son of a bitch man I got you man Anyone I need some help here help Thank you Thank you so much Enemy here he's low thank you Another enemy There are so many man there are so many Thanks Oh my god you're best doctor man you're best medic You're best medic I ever seen man I think it's another one Up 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 กระสุนลงโมหมด เดี๋ยวมึงรอกู reload หมดก่อน อ้าวเหี้ยตัดจบแบบละครไทยเลยชีวิตกู แชมป์สิครับรออะไร เอาอันนี้มาเลย แล้วใส่เป็นนี้เข้าไปแทน red dot เนี่ยแหละ ผมได้โบอัตโนมัติมาแล้ว ผมได้โบอัตโนมัติมาก็สบายๆครับ เอาเฮียตาย <laughs> มันยืนตายทะลุ <laughs> ตายแบบอย่างนั้นเลยเหรอ เฮียยืนตายทะลุหายเลย เรายึดไม่ได้ยึดตรงนั้นแล้ว โอ้ย หมอเราโอเค เราชนะไหม
Hey, you. You're finally awake.
<laughs> จอมืด <laughs> มึงอย่างนี้ดิ มึงอย่างนี้ดิคือมึงไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้เหรอ <laughs> ตัดจบอย่างนี้เหรอ loading level เลยเอ้าหรือว่านี่ก็หลุด หรือว่านี่ก็หลุดยังไง เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> เจ้านี่มันตัดจบแล้วไม่ประกาศว่าใครชนะใครแพ้แล้วมันก็ loading level เลย <laughs> โอ้ยใครมันยิงมากระสุนปริศนาอ้าวเฮียกระสุนปริศนา อ้าวตายแล้วเฮียกลายเป็นศพ คือมัน scope นี้มันต้องรีบเล็งอะรีบเล็งรีบหาเลยไม่งั้นเดี๋ยวแบตหมด เฮ้ย ลูกโม่เนี่ยแหละ เชี่ย โดนมันโดนเชแท็กยิงทีหนึ่งแล้วแม่งแบบล้มไปเลย อ่า ไม่ยอมโผล่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไง กูได้ unlock skin อะไรเลอะเทอะมาหมดเลย <laughs> แสดงว่ายิงไปเยอะพอสมควรเลยเนี่ย ได้เวลาละ โอ้ย กระสุนมันมาจากแถวนี้นี่ไง มาจากแถวนี้รีบยิงหน่อยสิครับ นี่ไงอินฟราเรดใส่อินฟราเรดแล้วเล่นใน map อย่างนี้นี่มันโกงจริงๆเลยนะ แต่ผมชอบที่เขาค่อย <gasps> บ้านกูแหก <laughs> ที่สุด ได้เวลา รอดูกันว่าจะมีใคร อ้าว ก็ได้แต้มมาเฮ้ยมึงให้กูเกิดอย่างนี้เหรอกูเกิดบั๊กด้วย ผมเกิดบั๊ก ยิงได้สักตัวสองตัว เฮ้ยเฮ้ยช็อตที่น่าจะยิงติดต้นไม้ เฮ้ย
Wait a minute.
เฮ้ย ไม่ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่านี่มันบั๊กจนแบบว่าตัวผมติดกำแพงแล้วก็เกิดไม่ได้ เพื่อนจำไว้นะว่าใครที่อยู่ใกล้กำแพงนี่อย่ากดเกิดตรงนั้นกับมันเด็ดขาด โอ้โหโถ่สัตว์มึงเคมึงเอาตรงนั้นไปเลยก็ได้ถ้ามึงจะทำงั้นนะ โอ้ย หามุมครับเหยียบไป ยืนนิ่งๆนั่นย่อๆยังไง จะไปชุบเพื่อน อ้าวตายครับเป็นลมแดด มันต้องมีดีเลย์หน่อยนะในการชักโบะมันเป็นโบะอัตโนมัตินะยิงแล้วมันชักได้เลย โหไหม เจ็บครับ ไม่รีด้วยไม่รีเลือดด้วยนะ ผมชอบจริงๆไอ้พวกที่มันไม่พัน bandage หรือ bandage หมด แล้วมันก็จะตายแล้วมันก็จะแบบว่าเลือดไหลตายเลยมัน อินฟราเรดนี่มันโกงจริงๆเลยนะ อ้าว นี่ไงนี่ไง <laughs> คงสงสัยว่าทำไมโอ้ผมถึงมีของครบเพราะว่าในรอบที่แล้วเนี่ยตอนที่เกมเปิด playtest ตัวที่แล้วผมเล่นไปเยอะพอสมควร <laughs> ก็เลยมี scope แต่มันก็ยังเล็งได้อยู่นะเพียงแค่ว่าเราจะเห็นไม่ชัดเท่ากับ ตอนที่อู้ my god what the fuck oh shit oh
I need some animation.
what I am sniper. I don't have an animation, man.
Ammo.
No, I don't have. I am a sniper.
You don't have any ammo can?
I am a sniper, man. I'm sniper class, man. I don't have any ammo.
What the?
But I have a supply drop, man. Wait, wait, wait. Here, look up, look up. Wait, waiting. They are supply drop here, man. You see? On in the sky, in the sky. Up there.
Oh, I see that.
There are supply drop, man.
Thank you.
Okay. Appreciate that. Okay. ถึงผมจะเป็น sniper แต่ผมก็สามารถสั่งไอ้นี้ให้เพื่อนได้นะ supply drop มึงต้องรออ๋อ ทำอะไรนี่วะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นศพหรือเปล่า จนกว่าเราจะยิง โอ้ shit มันยังอยู่ปะวะไอ้ dragon อะไรสักอย่างอะผมลองวิ่งไปดูนี่เอ้ยยังอยู่เว้ย Yeah, how you doing, man? Hey, hey man, how you doing? Oh shit, shit, fuck, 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 no, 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 no.
Oh, fuck. Oh my god. Oh.
He's dead, he's dead, he's dead. I'm gonna revive you, man. You're gonna be fine. โอ้กลับมาช่วยมันทันนะเนี่ย ดีจังเลยเนี่ยกูเป็น teammate ที่ดีมาก ดีนะมัน <laughs> เออว่ะ เฮ้ย moment โคตร wholesome อบอุ่น ชีด เฮ้ย โอ้แต่อินฟราเรดมันก็ถือว่าใช้ได้นะอารมณ์เหมือนเปิดแบบ เหมือนเปิดโปงเลยไม่รู้ว่าใช้อินฟราเรด scope อินฟราเรด แต่ map ก็ต้องเป็น map ที่มันมืดๆอึมครึมอย่างนี้ด้วย ถึงจะเข้า เอ้ย นี่สรุป scope มันโคตรหลอกตาเลย เราต้องคือผมแต่งมาจนแบบมันแทบจะ hitscan เลยผมก็เลยต้องกะผิด มีคนวิ่งอยู่ในบ้านนี้ ผมสัมผัสได้ โอ้ช โอ้ ตายหายหมด Shut the fuck up man โอเคได้เวลาละ แอบล็อก นี่ไง นี่ไงหัวหลุดไอ้เหี้ย headshot ไป สวยงาม แต่เดิน อุ้ย เพื่อนเราโดนอะไรสักอย่างนิ่งเลย เดี๋ยวขอ เป็นทาง fast travel ไปอีกห้องหนึ่ง fast travel ไม่ใช่ อ้าว เราแพ้เหรอ อ้าว ยังไงกันแน่วะเนี่ย เสมอ ว้าว โอเค 2-2 <laughs> โอเค เสมออย่างนี้ก็ได้